แต่วันนี้ไปอีก4 เดือนอด
โอ้ยพี่เขาจะสถานอะไรอะ
ทำไม
ทางนี้อดทางอื่นไม่อดไม่ได้ว่าเรื่องอะไรใหญ่โตนะ
พูดเรื่องอะไรไม่ฟันหูแบบแล้วนะ
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ใจเย็นๆ
พูดเรื่องใครอดที่อดไม่อดอะไรเขาเคลียร์กันอยู่เนี่ย
ใจเย็นๆอย่าใจเย็นๆพูดถึงเพื่อน
พูดถึงใครอะ ไปพูดถึงเพื่อนไปพูดฉากอื่นเขาเคลียร์กันอยู่
ออกภาษานี้เจอกันมีเพื่อนคุย
ไปพูดชื่อเพื่อนถึงเพื่อนฉากอื่นนะ
ได้
ไม่ใช่เรื่องเพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก
ก็ชื่อเดียวกันเนี่ย
นี่พี่บิ๊กไง
นี่ใคร
พี่บิ๊ก
แล้วเพื่อนน่ะ
ไอ้บิ๊ก
มึงดูหนังโป๊เหรอ
ออกจากกลุ่มมาแล้ว ออกมาตั้งนานแล้ว
มึงออกจากกลุ่มมาแล้วด้วย
ออกมาแล้ว
กลุ่มอะไรวะนะ
กลุ่มลับ เพลงใหม่เพลงใหม่ของศรราม
มึงคุยกับกู
พี่เคยฟัง มาไอวา คอยเป็น พระลูกก็จะอาย
ดอกแรกเขาเรียกว่าพลาด
กูว่าเขาไม่พลาด เขาตั้งใจ
หูลู่แล้วน่ะ
ก็ช่าง
เก็บให้เรียบร้อยใครเขาขอเพลงไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้น
ไอ้ทุกคนก็ขอ
ไม่มีอ่ะ
มีเอาตบมือ
ไม่มี
น้องอยู่ไม่ได้แล้วน้องลาก่อนพี่
เดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เวรเฮ้ยเขาถ่ายวิดีโออยู่ แล้วมึงอยู่เต็มกล้องเลยเนี่ย นี่ หน้ามึงเต็มกล้องเลย
ล็อกเบลไหมครับรักเบลไหม
โอ้โหเต็มมาก
รักเบลครับ
รักเบลเหรอ
จ้า
กดบล็อกเลยครับ
กดว่ากดไลค์สิ
ครับขอโทษ
เขาตกใจมาก เร็วมากเลยอรัญญา อรัญญาเจ้ากลับกลายหน้าเป็นคนแล้ว
ก็อรัญญาเลยสิเพคะ
พี่ดีใจ
ที่หม่อมฉันต้องกลายเป็นม้าขาว
อรัญญา
ก็เพราะว่าเจ้าพี่น่ะผิดสัญญากับหม่อมฉัน
ผิดอะไร
สัญญาว่าจะรักหม่อมฉันคนเดียวเผลอแป๊บเดียวเจ้าพี่ก็หนีมามีเมียใหม่เชียว
เจ้าฟังเหตุผลพี่ก่อน
จะไปเชื่อใจอะไรบางทีคนเก่ายังไม่หายเลยพี่เอ้ย
เสด็จ พ่อ
คนใหม่ก็ แชทเข้ามาแล้ว
เฮ้ยดำดงพูดอะไร
ไม่ได้พูด
อรัญญา
จำเอาไว้เลยนะเมียคะ
เชื่อฟังเหตุผลพี่ก่อน
หม่อมฉันจะไม่เชื่อเจ้าพี่อีกต่อไปแล้วจำเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ไปอีก4 เดือนอด
แน่เข้าทางเลย
อรัญญา
เข้าทางไงของมึงเขาอดตั้ง4
อรัญญา
เดือน
โอ้ยพี่เขาจะสถานอะไรอะ
ทำไม
ทางนี้อดทางอื่นไม่อด ไม่ได้ว่าเรื่องอะไรใหญ่โตนะ
พูดเรื่องอะไรไม่ฟันหูแบบแล้วนะ
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ใจเย็นๆ
พูดเรื่องใครอดนี่อดไม่อดอะไรเขาเคลียร์กันอยู่เนี่ย
ใจเย็นๆอย่าใจเย็นๆพูดถึงเพื่อน
พูดถึงใครอะ ไปพูดถึงเพื่อนไปพูดฉากอื่นเขาเคลียร์กันอยู่
เอาภาษานี้เจอกันมีเพื่อนคุย
คุยกับเขาเหรอฮะ
มันมีเวลา
ไปพูดชื่อเพื่อนถึงเพื่อนฉากอื่นนะ
ได้
ไม่ใช่เรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องพี่
เรื่องเพื่อน
ไม่ได้ ใช่หนูไม่ได้เอ่ยชื่อพี่
เพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก
ก็ชื่อเดียวกันเนี่ย
นี่พี่บิ๊กไง
นี่ใคร
พี่บิ๊ก
แล้วเพื่อนน่ะ
ไอ้บิ๊ก
แต่เรื่องเพื่อนมึง
คนละเรื่องกัน
นี่ดีเปล่า
โอ้ที่สุดในโลกนั่นเลยอ่ะ
พูดที่อื่น
เหลือ
ดูสิมึงพูด
ไอ้บิ๊กไงมันด่าไอ้บิ๊ก
ก็มันชื่อเดียวกันน่ะ
ไอ้บิ๊กที่ บอกเมียบอกไปซื้อเป็ดพะโล้ตอนตี 4อ่ะ
แล้วพี่ไหนอ่ะ
ที่บอกพ่อมาเข้าฝันหิวอ่ะ
เฮ้ยพ่อเขาฝันจริงป่ะ
เอ้ยไม่เกี่ยวกับเราดิไม่รู้
ไม่ใช่กูอยากรู้ไง
ไอ้บิ๊กโคราช
อ๋อพ่อเข้าฝันซื้อเป็ดพะโล้
ใช่
ออกไปซื้อ
ออกไปซื้อ
แต่คนไม่เข้าใจ
อ้าวรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่แต่คนไม่เข้าใจมันก็เหมือนจะเป็นแผลไง
เป็นญาติกับไอ้บิ๊กเนี่ย
โอ้โหจริง บิ๊กไหน
อย่าไปอำดิ
ไม่ใช่คนละคนกันอันนั้นเพื่อนมัน
ผู้ชายที่มันบ้าผู้หญิงเนี่ยผู้ชายที่ดูหนังโป๊หนักๆในบ้าผู้หญิงเนี่ยไอ้พวกบ้ากามเนี่ย
เป็นไงวะ
สมองมันจะเลอะเลือน
อ๋อบ้าผู้หญิงก็ดูหนังโป๊ด้วย
ดูหนังโป๊
มันดูมากไง
ดูมากไง
ประสาทไม่ดี
บ้าผู้หญิงประสาทไม่ดี
เลอะเลือน
มันไม่ได้ว่าพี่หรอกพี่ไปพักไปพี่ศรราม
อะไร
ฮะ
ใครศรรามนี่ศรรามนั่งอยู่นี่
แหมอย่ามาอำนี่
อะไร อะไร
ใคร
กูบิ๊ก นู่นศรรามอยู่นู่น มึงจำผิดปะเนี่ย
ใช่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 
ผู้ชาย
บ้าผู้หญิง
ดูหนังโป๊
ดูหนังโป๊หนัก
เป็นไง
ความจำเลอะเลือน
กูใครเนี่ย
นั่นแหละผมรู้จักแล้วกันเนี่ย
นี่ดูขึ้นสมองแล้ว
รู้จัก
พูดจาเลอะเลือน พี่ออส ไอ้เต่าพูดจาเลอะเทอะ
ไม่ใช่ อ๋ออยู่ข้างหลัง
นี่เบล นี่เบล
ออสเบลแล้วมึงใครอ่ะ
ผมแสงระวีครับ
มึงมาฉายหนังเหรอ ไปก่อนนะ
ไปไม่ได้ว่า
เลอะเทอะพูดเลอะเทอะมึงอะ เดี๋ยวเลอะให้มากเขาว่าอยู่ เดี๋ยวกูตบไส้บอล
กูชื่อเบล มึงดูเหมือนกันเลยนู่น มึงดูหนังโป๊เหรอ
ออกจากกลุ่มมาแล้ว ออกมาตั้งนานแล้ว
มึงออกจากกลุ่มมาแล้วด้วย
ออกมาแล้ว
กลุ่มอะไรวะนะ
กลุ่มลับ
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 อ๋อมึงออกมาแล้ว ใช้ชื่ออะไรอยู่ในกลุ่มอ่ะ
ชวีวัน
ปลอมเป็นชื่อ วีวัน
ดึงเข้าใหม่เลยดิ
มึงจะเข้าไปทำไมมันน่าเกลียด
น่าเกลียดอะไร นี่เรื่องล่าสุดกูยังดูไม่จบเลย
เรื่องอะไรวะ
ที่พี่ออสเขาส่งเข้ามานั่นน่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
พี่ขาติวหนังสือให้หนูหมอย
นางเอกต้องเป็นนักเรียนแน่เลย เดี๋ยวกูให้ศรรามดึงเข้ากลุ่มให้
อ๋อ ใช่เหรอ
ใช่ใช่เขาอยู่
เงียบไปเงียบไป
อะไร
อย่ามาพูดมั่วไปพี่เอสเงียบไป
เอสไหนแล้วเบล ขึ้นสมองกันหมดแล้วมั้ง
นั่งนิ่งเลยนะไอ้ตัว
ไอตัวไหนแล้วไม่ใช
ใช่ที่ไหนไม่ใช่
่ เออ
ป๊อกเอง
เอานะพ่อมึง
หมดเลยทั้งคณะเลย ไม่มีใครไปอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> โอ๊ย ตกใจหมดเลย เราแต่งงานกันได้แล้วอย่าเสียเวลาแต่ง
ไม่แต่ง ไม่แต่งไม่ ล่าง
สัญญา
สัญญาเลย
เขียนเอาไว้
ไม่เคย
ไม่เคยอะไรก็บอกให้เขียนไม่ใช่ไม่จ่าลงไปอักษรแล้วจ่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่ได้เขียนเองไม่ได้เขียนเองไม่เคย
แต่งก็คือแต่งนี่อ่านเนาะ
สัญญาอะไร ของปลอมมาของจริงหรือเปล่าเถอะ
เอ้าว่ากู มึงอ่านที่
ของจริง
กูของจริง กูของแท้ มึงต้องตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูจะถีบแท้มึงเลยกูจะถีบเขาได้แท้ ของแท้ไหมเอามึงก็ดูไว้ ของจริงมึงก็ดูไว้อะมึงก็ตบตีนกูแน่
กูเหมือนลูกเลี้ยงมันนะ
อ๋อ อ่านนูสติไม่งงนู
อ่าน ร่วมกันส่งดวงวิญญาณนางสาวอนิสาพันรอด
แน่ จะพูดชื่อจริงทำเพื่อ
วันที่16 มิถุนายน
อย่า
16 มิถุนายนงานอะไร
16 มิถุนาไม่ใช่จ้ะ
งานอะไร
เป็นงานดีๆอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรากฏการณ์ใหม่
ปรากฏการณ์อะไรนะดำดงฟีเวอร์
ปรากฏการณ์ใหม่ ดำดงฟีเวอร์
เลยต้องไปเจออะไร
ปะทะกับหม่อมแม่แก้ว
ไปเจอตัวแม่แล้วเหรอ
ไปเจอตัวแม่แล้วตัวลูกไปเจอตัวแม่แล้วทีนี้
อ๋อ
ใคร
นี่มีแม่ด้วยเหรอรูปร่างเงี้ย
อันนี้ไปดู16มิถุนาไปดูสิ มีหรือว่าไม่มีกันจะได้รู้กัน
แต่นี้เขาดังไงเขารับงานพวกงานอีสัตว์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อีเวนต์
อีเวน
พูดไม่เป็นฝรั่งนี่
มึงนี่วะ เอาเลยอย่าอ่านชื่อจริงแมวไม่ดีเราอยู่ในวัด เดี๋ยวยมมาทูตเดี๋ยวยมมาทูตมาเอาตัว
รูปร่างนี้มาทูตไม่เอากัน
ไม่ต้องรูปร่างหรอก แต่งตัวมาแด่ทวนปาแล้วโบ แต่งตัวมาแด่ มาแต่ละโบสิบบอกว่าแต่ตัวคักแท้น้อยสมัยยังอายก็ตัวน้าผู้สาว สมัยยังอายตัวน้าผู้สาวก้าวแกงในสีเหลียง
สีขาว
คือเป็นหอยเทน้อง โอ้ละนายโอ้ละนายดอยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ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  ลืมหูสิบ นุ่งผ้า
เฮ้ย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 
ตามมา
เฮ้ย เงาไผ่ชุมพลกูไปพูดซิปไงเนี่ย ผิดเพลงแล้วมึงอะ
นั่งลง อย่ายุ่งกับกู
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึง
เธอ เป็น พระเอกอีกคน เพลงใหม่เพลงใหม่ของศรราม
มึงคุยกับกู
พี่เคยฟัง มา ไอว่า เคยเป็น พระหลวงก็ตาย ก็ตา เอ้ย อะไรวะ อยู่ในหัวใจสี่ห้อง บอกหน่อยที่เมื่ออาย
บอกว่า
หาก อายเฮ้ย ไม่มีเจ้าของ แบ่งใจ แบ่งใจอะไรนะแบ่งใจอะไรนะ ให้ฉันสักห้อง
ร้องอะไร ใช่
โอ้จงเป็นที่พัก จะ
ดอกแรกเขาเรียกว่าพลาด
กูว่าเขาไม่พลาด เขาตั้งใจ
หูลู่แล้วน่ะ
ก็ช่าง
เก็บให้เรียบร้อยใครเขาขอเพลงไม่ตกไม่ตีไม่ดีขึ้น
ไอ้ทุกคนก็ขอ
ไม่มีอ่ะ
มีเอาตบมือ
ไม่มี
มึงผสมอะไรให้พวกเขากินไปเนี่ย
เขาคนชอบกัน
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วก็ช่าง
นี่ฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้อะ แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งหรอกในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ